เด็กก่อนราคา นั่นแหละหนาจะดีขึ้นเอ่ย
อ่า เรื่องเด็กอย่างเดียวที่เป็นปัญหา
ฮะ
ก็พร้อมจ่ายหรือเปล่า
พร้อมบวชให้เขาไหมคะ
เดี๋ยว
ได้เดือนไหน
ปีใหม่
เดือนไหน
ปีใหม่
อ๋อก็คือบวชได้เนาะ
ปีใหม่แล้วบวชได้
บวชได้ค่ะบวชได้ปีใหม่
เดือนไหน ปีใหม่ไปแล้วเออเออเออพร้อมจ่ายเลย
ครับ
งานเงินสุขภาพสุขภาพเป็นไรลูก
เออสุขภาพไม่ค่อยดีครับ แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วยครับ
เป็นโรคซึมเศร้า
ซึมเศร้าด้วย แล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรครับ
อ่า เด็กทำให้ซึมเศร้าหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ตัวการเลยคือเด็กนั่นแหละหนอ เขาตายไปตั้งนานแล้วนี่แหละพอ นี่นะหนอเดือดร้อนกันไปเลย
แล้วเป็นซึมเศร้ามานานยัง
หลายปีแล้วครับ
หลายปี ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็
เป็นบ้าใบ้ใกล้ตายแหละท่านเอ๋ย
ฆ่าตัว เป็นบ้าเลยเหรอ
ใช่เลยนั่นแหละหนาถากทิ้งไว้ ไม่จัดการให้เด็กไปเกิดไง คงทุกไซเช่นเช่นนี้แหละ สติสตังคงไม่ครบ คงต้องจบเป็นบ้ากันแน่แท้ ความสุขคงไม่มีหาไม่มี มีแต่ทุกข์นั่นหนอท่านเจ้าเอ๋ย
มีโอกาสฆ่าตัวตายเปล่า
มีนั่นแลท่านเอ๋ย แต่เด็กเลยยังไม่ให้ตายง่ายหนอ ยังเอาไว้ยังเอาไว้ยังไม่สะใจพอ นี่แหละหนอไม่ตายง่ายหรอกท่านเอ๋ย แต่ตายทั้งเป็นตายทั้งยืน ท่านเคยรู้ใช่ไหมเป็นเช่นไร ตายทั้งเป็นทั้งยืนนั่นไง นี่แหละไงนี่แหละไงเช่นนั้นแล
เด็กสามคนด้วย หนักเลย
ไม่ปล่อยมาหนาท่านเอ๋ยเพราะแรงเลย ไม่ปล่อยเลยดีกว่าหนากลัวจะถล่มบีบคอกันแหละค่ะเกิดเหยียบอกหนาทำไงดี
อ่างั้นไม่ต้องปล่อยมา นี่บีบจนผิวไหม้ไปหมดแล้วเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยโกรธเคืองเลยนั่นแหละหนอ เพราะเขาไม่เคยทำบุญให้พอ นั่นแหละหนอยิ่งเพิ่มความทวี เจ็บปวดรวดร้าวไม่ใส่ใจ ไม่เคยสำนึกและใยดี ยิ่งเพิ่มความโกรธทวีท่าน ให้ส่งผลเร็วพลันนั่นแหละเอ๋ย
อ่า เด็กทำให้เป็นโรคซึมเศร้าและก็แค้นอย่างหนัก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ขนาดนี้เลยยังไม่หนักอีกใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นหนูจะเพิ่มกำลังขึ้นไง ถ้าหลวงตาไซว่าไม่หนักแล
หนักก็ยังตอนนี้ หนักแล้วพอแล้ว เออ
ถามก่อนนะท่านเอ๋ย บวชเลยได้ใช่ไหมหนอ บำเพ็ญเพียรให้เด็กได้ไหมพอ ให้เด็กหนอไปเกิดใหม่ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหมได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ได้ได้ครับปีใหม่ครับ
เดือนเดือนหน้าใช่ไหม
เดือนหน้า
ครับ
มก
เดือนมกรา
มกราจะเริ่มงานเลยเออ
รู้ไหมหญิงหรือชายกันเล่าท่าน
ไม่รู้เลยใช่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลย
ไม่รู้เออ
ข้าเห็นเป็นชายหมดเลยหนา สามชายกันเลยแหละค่ะ
โหก็หนักเลยดิ
นั่นแหละนะยิ่งหนักนั่นแหละ ท่านเอ๋ยบางคนถือค้อนด้วย บางคนแบกตะขอด้วยสิท่าน บางคนแบกท่อแป๊บหรืออะไรกัน โอ้โห อะไรกันนั่นหนอ
ตะขอก็มี
ไม่ใช่ตะขอตากผ้านะท่านเอ๋ย
ตะขอเกี่ยวข้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย ตะขอเหล็กนั่นไงท่าน
ขอเหล็กเลยเหรอ
อ๋อขอเหล็กเลย
ประเภทแบบว่าพร้อมลุยฆ่ากันเลยเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ไม่ปล่อยเลยดีกว่าหนา อาฆาตแค้นอะไรนักหนา นี่แหละหนอทำหนูได้เช่นใด หนูตายไปทุกทรมาน หนูไม่เห็นความสุขเขาหรอกหนา หนูจะให้ทุกเส้นหนูนั่นแหละครานั่นแหละหนาข้าไม่ปล่อยนะท่านเอ๋ย ยังยังยังไม่เข้ายังไม่เข้า มันจะดันเข้ามาแสดง
เฮ้ย
ผิดขึ้นเลยข้าไม่ปล่อยเลยนะเอ๋ยหลวงตาเอ๋ยขอสักดอกหน่อยได้ไหม
ตกใจ ตกใจ
ขอดอกเดียวคนละดอกนั่นไซ
พี่เถิบมา
อย่าไปทำมันเลย
แค่สามดอกเองหลวงตาจ๋า
พอแล้วพอแล้วอย่าไปทำมันเลยแค่นี้มันก็ซึมเศร้าไปแล้วจบตามนี้อืมอ่ะท่านเทวดามาคุยดีกว่าเดี๋ยวมันตีกันตายเปล่าๆเดี๋ยวต้องไปให้ความต้องไปให้ปากคำที่โรงพักอีก <laughs> อ้าวชื่ออะไร
นั่นแหละท่านเอ๋ยชื่อหนอ อีกหนึ่งชื่อนายนั่นแหละพอ อีกหนอคือคงนั่นแหละท่าน
นาย คง
อีกอย่างคือมั่นนั่นแหละหนอ กูนี่นะกับเชิดมาเกิดกัน เคยเป็นทหารเก่าเว้ย
อ๋อ
นายคงเหรอ
นายคงมั่น
โอ้โหชื่อแบบ
บางระจันน่ะ
ชื่อแบบ
กูจะมาเกิดเป็นทหารไซมึงนั่นไซไม่ให้เกิดกัน กูเลยหมั่นไส้มึงนั้น เอาอาวุธติดตัวมาด้วยเว้ย
เออนี่ลุยอย่างเดียวเลยนี่ลุยหนักเลยใช่ไหมเนี่ย
ลุยหนักสิท่านเอ๋ย จึงเกิดอย่างนี้เลยนั่นแหละนะ เหมือนมนุษย์มนาหรือเปล่าคะเหมือนหุ่นแล้วนะเดิน นี่นะ หนูไม่เอาดาบมาด้วย แค่แบกท่อแป๊บแค่นั้นเองแค่ฟาดให้น่วมก็นั้นเอง
เหรอ
นี่แหละนะหลวงตาเอ๋ย
โอ้โหนี่นายทหารใหญ่ในอดีตมาเองเลย
ไม่ได้ใหญ่หลวงตาเอ๋ย
อืม
เป็นทหารตอกต่อยนั่นแหละนะแต่เป็นทหารนั่นแหละค่ะ
แต่ลุย
จิตใจหนากล้าหาญเอ๋ย
คือแต่ลุย
เอามาเลยชุดทหารหลวงตาหนูจะใส่เต็มยศหน้าเลย
ชุดทหาร
หมวกทหารด้วยนะ
นายคงมั่น พร้อมที่จะมาปกปักรักษาประเทศชาติ
ใช่แล้วหลวงตาเอ๋ย
อืม
สุดท้ายเลยมาตายกลางคัน
เสียท่าเลยตายซะก่อน
ใช่แล้วบ่ไปก็อายเขา เสียชาติเกิดเลยท่านเอ๋ยหมามันเลยยังได้เกิดนะ เราเป็นชายชาติทหารคราอืมเสียนะ
นึกว่าหุ่นมันนึกว่าหุ่นมันจะแบบเขาเรียกอะไรจะจะเป็นคนหนักแน่นแล้วก็
จะส่งเสริมเราใช่ไหมหลวงตา
เออ
สุดท้ายหนาหนูก็ตายกลางคัน
เออตัดสินใจผิดนายคงมั่น <laughs> นึกว่าหุ่นแบบนี้น่าจะแบบว่าหนักแน่น เป็นไงเป็นกัน
ใช่แล้วหลวงตา
ยังไงก็ต้องเอาให้อยู่ใช่ไหมเอาไปด้วยกัน
ใช่แล้วหลวงตา
มันทิ้งเราเฉยก่อนเลยเหรอ
ข้าเฉยเลยหลวงตา
อ๋อแสดงว่าเราตัดสินใจผิด อ่าอ่าไม่เป็นไร หาใหม่หาใหม่
ได้หลวงตา ขอไปเกิดใหม่นะครับ
เออ ดีกว่า นี่แบกแบกอาวุธมาด้วยเลยเหรอเนี่ย
ได้
อืมกะฟาดให้น่วม
ใช่ครับหลวงตา
นี่ฟาดไปเยอะยัง
เยอะ
เหรอเออเหอะฟาด
ทหารไม่โกหกหรอก
ฟาดจนเบลอร์เลยเหรอ
เบอร์
นี่ดูหุ่นแบบนี้ดูเหมือน ดูเหมือนรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่อง
เหมือนคิดมากแต่คิดไม่คิดไม่ออก
ใช่ คิดไม่ออกคิดไม่ได้ คิดไม่เป็น
เหรอเออหนักเลยเว้ยอ่ะอ่ะแยกย้ายกันไปหมดเวรหมดกรรม นายคงมั่นกินอะไร ไปเกิดเลยดีกว่า
กินง่ายๆหลวงตา
ว่าไป
ข้าวไข่เจียวก็ได้ข้าวผัดกะเพราก็ได้
เออ อืม
กะเพราหมูสับเจียวไก่สับไข่เจียวไข่ดาวมาม่าก็ได้ อืมแค่นี้แหละ
อ่าพอ
ไม่เห็นจะกินยากเลย
กินขนมเปล่า
ขนมเหรอหลวงตาก็กินได้ครับ ขนมทั่วไปอ่ะ ซื้ออะไรให้ก็กินหมดแหละ
อ่ากินได้หมดไม่ยุ่งยากน้ำ
ไม่ยุ่งยาก น้ำก็ได้หลวงตาแล้วแต่จะให้น้ำเปล่าก็ดี น้ำมีชีก็อร่อยดีก็แค่นั้นแหละหลวงตาคิดอะไรมาก
อ่า อ้าวตามนี้
สมัยก่อนยังกินตามป่าตามเขาเลยเอามือกรอบกินอย่างเงี้ย
เหรออ๋อนี่
ไม่ยุ่งยากเลย
นี่สายลุยมาในอดีตเหรอ
ใช่หลวงตา
อื มไม่เรื่องมากไม่หน่อมแนม
ไม่หน่อมแนมอ่ะ
อ่าใช่เลย
กินได้หมดอ่ะ
อ่า
ปล่อยสัตว์
กะว่าจะมาเป็นทหารเสียท่าเลยวะ
เสียเลยคราวนี้จะไม่ให้พลาดหนูกลัวจะพลาดอีกมันจะทำได้ไหมเนี่ยหลวงตา จะไปได้ไหมเนี่ยมันจะผิดหวังอีกไหมเนี่ย
ไม่พลิกแล้วงวดนี้ชัวร์
ชัวร์หรือเปล่าหลวงตาไม่ดิมันกล้าสบตาหลวงตาไหมล่ะ กล้าสบตาไหมล่ะ
นี่กำลังคิดอยู่นะ
ก็แค่คิดไงคิดว่ากูจะเอาไงดีวะกูจะอยู่แล้วกูจะทำได้ไหมวะกูจะไปยังไงดีวะ
อ่าต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นหน่อยเพราะไปทำเขาจะเบอร์แล้วนี่วางแผนผิดพลาด
หลวงตา โหถ้าไม่เบอร์อย่างนี้จะมาเหรอหลวงตาหนูก็ต้องเอาให้สุดจนสุดนั่นแหละ
เหรอ
ถึงจะได้มาถึงตัวนี้ได้ไหมหลวงตา
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยพร้อมรวยนะเนี่ย
เหรอ
ตาคงมั่นพร้อมรวยนะเนี่ย
พร้อมเลยเหรอ พร้อมเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าอยู่นานหน่อย
มาตมัดเลยนะ ความจำเลยนะ
เหรอ เหรอ
ไม่เอาท่อแป๊บก็ได้
เหรอ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าไปตีกันเลย จบแล้ว
ปล่อยสัตว์ค่ะ
ปล่อยสัตว์ไปเลย
ปล่อยหลวงตา
ใจเย็นหน่อย เอาว่าไป
ปล่อยกบสามตัวเต่าสามตัวพอแล้วไม่เรื่องมาก
เออดีมาก สังฆทานหนึ่ง
พูดมากเดี๋ยวมันคิดไม่ทันมันก็งงอีก พูดไปมันก็หาให้ไม่ได้หรอก เอาเท่านี้
รู้อยู่แล้ว
อืม
สั่งมากได้น้อยแน่นอน
ใช่ เอาที่มันเนื้อเนื้อเลยดีกว่า
ยิ่งสั่งมากยิ่งไม่ได้อะไรเลยมันจำไม่ได้
นี่ไม่ได้อะไรเลย ใช่
เออจบสังฆทานหนึ่งชุด
ได้หลวงตาอย่าลืมชุดทหารนะคะครับ
ค่ะ
ชุดอาหารสามชุดเลย
มันจะหาได้ไหมเนี่ยชุดทหารเนี่ย
จำได้จำได้อยู่เขาจดให้อยู่
มีมี
มีแต่มันจะหาให้ไหมอ่ะ
ก็ต้องคิดก่อนนี่
เดี๋ยวมันก็ไปซื้อเสื้อกล้ามกางเกงในมาให้ หมดลายเลยทีเนี้ยทหารอ่ะ
หมด
ต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้น อาจจะได้ดีก็ได้เพราะเธอถอนกำลังเขาอาจจะเบาหน่อยก็ได้
ก็จะลองถอนดูก่อนนะหลวงตา
ถอนกำลังไปก่อน อย่าเพิ่งไปบุก
อ่า
อย่าเพิ่งไปบุกอย่างเดียว
แล้วหนูจะถอนกำลังดูนะ
เออ
แต่ถ้าถอนแล้วถ้ายังไม่ดีไม่มีความคืบหน้าอืมทำไงดีอะหลวงตา
ตัวใครตัวมันตามนี้
ตัวใครตัวมัน โอเค ตัวใครตัวมัน
เห็นตามเห็นสมควร
ไปลุ้นต่อชาติหน้าอีกนะหลวงตา
เออตามเห็นสมควร จบไปได้
ครับ
นายคงมั่น
เดี๋ยวไปรอหลวงตาอยู่ที่ชายแดนนะ
ชายแดนเลยเหรอ ไปไกลจัง
ชายแดน ฮะ
ไปเอาไปรอก่อนเลยเหรอ
ไปรอก่อน
ไปเกิดชายแดนเหรอ
ไปชายแดน ทหารชายแดน
ป้องกันป้องกันประเทศชาติอ่าโอเคตาม
ใช่ หลวงตาอย่าดูถูกนะชายแดนเนี่ยอากาศดีที่สุด
อืม
ถึงจะลำบากก็แต่ใจเรารัก
เออใจแล้วละ
เราไม่มาหน่อมแนมในกรุงเทพทำเป็นเบ่งแต่อะไรก็ไม่ได้
ลบไม่เป็นไม่เอา
ใช่ตรงนู้นน่ะ
ไม่ลุย
เราได้เกิดเป็นลูกชาวไทยจริงๆ ได้ช่วยเด็กชาวเขาได้ช่วยคนลำบาก ได้ช่วยคนแก่ได้ปฐมพยาบาล ได้อะไรทุกอย่าง
ได้ ได้ทำงานเต็มตัว
ใช่หลวงตา อันนี้คือความฝันของพวกหนู
ดีมาก จบ
จะเกิดมาช่วยคนแต่ดันไม่ได้เกิดที่นี่เพราะไอ้เวร
นายโคงมั่น ใจเย็นใจเย็น ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวไปเกิดใหม่ตามนี้ จบ
ยกเก้าอี้มาให้พ่อ
ครับ
โชคดีไปได้เลย นายคงมั่น
ได้หลวงตาครับ
เออ โชคดี